เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับนี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับวันนี้ผมอยู่ในสายกับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงสวัสดีครับคุณเกียรติศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณวิษณุครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงสักหน่อยนั่นก็คือเรื่องของโควิดนะครับเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาการเมืองมันร้อนเราถึงหยิบยกประเด็นทางการเมืองมาวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องเสถียรภาพของรัฐบาล
ครับ
ซึ่งก็ถึงขณะนี้ก็ยัง ไม่ ดีนักนะครับในเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลเพราะว่ามีสภาก็ล่มอยู่ อย่างต่อเนื่องปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลแม้ว่าวันนี้นะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลคุณศักดิ์สยามชิดชอบและนายกรัฐมนตรี นะครับได้
นะครับ
ออกมาโชว์ตัว ร่วมกันแถลงเรื่องสบค เรื่องการมาตรการเรื่องของโควิดแต่ก็นั่นก็ทุกคนก็ยังมองว่า มันเป็นการแค่ สร้างภาพ
อ่า
ให้มันดูว่าคืนดีกันแล้วแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือเรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวก็ยังไม่เข้าครม.ซึ่งก็ต้องดูต่อไปว่าผลจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ที่เรากลับมาสู่โลกความเป็นจริงก็คือว่า
นะฮะ
โควิดมาอีกแล้วลามอีกแล้ว ยอดล่าสุดนะครับที่มีการแถลงกันออกมาก็คือว่า
ครับ
มันพุ่งไปที่ 15,500 โทษ 15,242 ราย
ครับผม
ยังไม่รวมผู้ติดเชื้อเข้าข่าย ATK อีก 8,242 ราย
อ่าฮะ
นั่นก็หมายความว่ามันต้อง 20,000 กว่าแล้วสำหรับวันเดียว
อ่าฮะครับผม
นี่คือความน่ากลัวอีกรอบหนึ่งนะคือลามแล้วเอาไม่อยู่อีกแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมถึงเอาไม่อยู่คุณเกียรติศักดิ์
ก็เป็นไปอย่างที่คาดนะครับว่าก็หนึ่งอย่างเราอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าไอโอมิครอนเนี่ยฮะมันแพร่ได้เร็วมากนะครับแล้วรัฐบาลก็ทำอะไรที่สวนทางอย่างที่คุณวิษณุเห็นใช่ไหมหลังปีใหม่มาเราก็คาดว่าโอมิครอนเนี่ยจะระบาดเยอะแต่รัฐบาลก็มีการผ่อนคลายพื้นที่อะไรนี้ครับผม ก็ตอนที่กดตัวเลขได้อยู่ต่ำกว่าหมื่นใช่ไหมครับ ก็คิดว่าจะเอาอยู่ผมคิดว่าเขาเอาไม่อยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาก็คิดว่าเขาเอาอยู่นะแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ตัวเลขทะลุหมื่นมาตลอดนะครับแล้วก็จากหมื่นมานี่ก็ดูจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจากหมื่นนิดๆนะฮะหมื่นไม่ถึงร้อยนะครับแล้วก็มา 12,000นะครับถ้าผมจำไม่ผิด 12,000แล้วเมื่อวานก็ใกล้ๆ 15,000วันนี้ทะลุ 15,000นะครับผมแต่ที่อย่างคุณวิษณุว่านะครับข้อสังเกตก็คือว่า ATK เยอะมากนะครับ 8,200 ถ้าเราบวกกลมๆเข้าไปนี่ก็คือเกือบ 30,000 นะ
ครับ
คุณวิษณุทำเป็นเล่นไปนะเกือบ 30,000 นะครับผม
ครับ
ครับ ถามว่าน่ากลัวไหมผมว่าน่ากลัวนะครับเพราะว่าถ้าในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ย ผมขออ้างสั้นๆเดี๋ยวได้ให้คุณวิษณุ วิเคราะห์ต่อเลยนะครับศูนย์วิจัยกสิกรศูนย์วิจัยกรุงศรีนะครับกรุงศรีคือธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับผมศูนย์วิจัยกรุงศรีเนี่ยได้ทำการประเมินตั้งแต่ต้นเดือนมกราก็พูดง่ายๆคือหลังเปิดหลังปีใหม่มาครับหลังเข้าดาวมาเขาก็ออกบทเริ่มทำงานวันแรกเขาก็เริ่มออกบทวิเคราะห์นี้มาเลยนะครับคาดการณ์นะครับว่าการระบาดของไอโอมิครอนเนี่ยจะมีผลต่อเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับผมรีบรีบเลยนะครับคุณวิษณุครับมี3กรณี นะครับเดี๋ยวให้คุณวิษณุพิจารณาไปว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับผมกรณีฐาน
ครับ
เขาคาดว่าการเดือนกุมภาเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อสูงสุดนะครับ
ครับ
11,000 คนต่อวัน
อืม
นะครับนี่กรณีฐานนะครับ นะฮะผู้เสียชีวิตไม่เกิน50 คนนะครับผม
ครับ
ถ้ากรณีฐานจะทำให้ GDP เราหายไป 0.6%
ครับ
นะครับผมนี่พูดในแง่เศรษฐกิจนะครับกรณีเลวร้ายนะครับผม จะมีผู้ติดเชื้อ 16,000 คน ต่อวัน
ครับ
นะครับผู้เสียชีวิตไม่เกิน100อันนี้ GDP จะหายไป 1.4% เลยนะครับผมกรณีเลวร้ายที่สุดนะครับ
ครับ
มีคนติดเชื้อ 32,000 คนต่อวัน
ครับ
นะครับผู้เสียชีวิตประมาณ300อันนี้ GDP จะหายไป 3% อันเนี้ยผมเห็นบทวิเคราะห์อันนี้ตั้งแต่ต้นเดือนมกราแล้วผมก็เฝ้าติดตามมาตลอดเพราะว่ากรุงศรีเนี่ยค่อนข้างแม่นมากนะครับค่อนข้างแม่นตั้งแต่รอบสอง
อืม
แล้วก็เขาก็บอกว่ากลางเดือนกุมภาอันนี้ก็กลางเดือนกุมภาจริงๆนะคุณวิษณุ
ครับ ครับ
นะครับ
ก็ตัวเลขติดก็ใกล้เคียงนะ
ต
ตัวเลข
อนเนี้ย
ขณะนี้ก็อยู่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 นะผมว่านะ 20,000 กว่า
ถ้า 20,000 30,000เนี่ยเขากรณีฐานคือเขา 11,000 กรณีเลวร้าย
ครับ
16,000 กรณีเลวร้ายสุด 32,000 ถ้าเราดูจากกรุงศรีเป็นหลักนี่นะครับ
ครับ
แสดงว่าเรามองในแง่ของโลกก่อนนะแสดงว่าในแง่ของโลกเนี่ยผมว่าเข้าข่ายจะไปถึงจุดเลวร้ายสุดแล้วนะ นะฮะเพราะว่ามันใกล้ 32,000 คนต่อวันนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้นะครับผมก็แสดงว่า GDP จะหายไปเยอะนะครับ 3% ไอ้ที่คาดกันว่าปี 65 จะโต 3-4% นี่นะครับก็อาจจะไม่ถึง 1% นะครับเหมือนปีนี้อีกนะครับคุณวิษณุ
ครับ
ครับผม
นั่นคือเป็นความคาดการณ์ของตัวเลขซึ่งขณะนี้เนี่ยเท่าที่ดูนะครับมันก็เป็นไปได้เพียงแต่ว่ายอดการเสียชีวิตเนี่ยมันอาจจะน้อยอยู่นะ
ครับ น้อยใช่ครับ
ก็คือว่าตัวเลขติดเนี่ยจะสูงแต่ว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยจะยังต่ำอยู่ก็คือประมาณ20กว่าคนนะครับ
สูง ยัง ต่ำ ใช่ครับถือว่าต่ำครับ
ซึ่งก็ มันก็ยังประเมินสถานการณ์ไม่ได้เพราะว่า ถ้าตัวเลขการติดสูงเนี่ยนะครับ
ครับ
โอกาสคนป่วยหนักโอกาสคนเสียชีวิตก็ต้องเพิ่มสัดส่วนตามมาอย่างแน่นอนอันนี้นะ
ใช่ครับ
วันนี้ที่ประชุมสบคก็ได้มาพิจารณากันนะครับ ก็ยังไม่มีมติในการปรับมาตรการต่างๆนะครับแม้ตัวเลขจะสูงขึ้นนะครับ
ครับ
คุณหมอทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกสบคบอกว่า จากการนำเสนอข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพบว่าเส้นกราฟผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยสถานการณ์จริงเนี่ยสูงกว่าเส้นกราฟที่สธ.คาดการไว้แล้วนะ
ครับผม
สถานการณ์จริงนะคุณเกียรติศักดิ์
อ้าวสูงกว่าที่คาดการณ์ไว้แล้วนะฮะ ครับผมก็อย่างที่ก็
คือตัวเลขจริงๆเนี่ยเขาคาดการไว้แล้วเนี่ย ก็คือประมาณนี้แหละประมาณ
ไม่น่าจะสูงเท่านี้ อ่า
เลวร้ายสุดก็ 30,000 นะ
เนี่ยครับก็ตรงกันนะฮะ30,000นะฮะ
แต่ว่าขณะนี้เนี่ย มีความจำเป็นที่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคเพื่อลดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ลงเพื่อไม่ให้เพิ่มไปถึงระดับที่สธ.คาดการไว้
ครับ
ที่จะมีโอกาสถึง2หรือ 3-4 หมื่นราย ดังนั้นจึงต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
ครับ
ว่าจะให้ทิศทางของกราฟผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยกดลงมาได้อย่างไร นี่คุณหมอ ทวีสินบอกคือตัวเลขต้องกดลงไว้อะมันไปไม่มันเยอะแล้วนะมันน่าสถานการณ์ขนาดนี้
อ่าใช่ครับผม
แต่ว่า
อ่า
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตเนี่ยยังต่ำกว่าจำนวนที่คาดการไว้นะตัวเลขนี่คือ ไม่ได้สูงมาก
ครับผม
ตรงนี้แหละมันที่มันจะรู้สึกว่า ทางภาครัฐเองพยายามจะบอกว่ายังคุมได้อยู่เพราะผู้เสียชีวิตมีน้อยอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่ายังรู้สึกว่าตัวเลขติดก็ติดไปแต่ถ้าตายเนี่ย ไม่เยอะเนี่ย ก็รู้สึกว่ายังภูมิใจอยู่เนี่ยมันเหมือนกับส่งสัญญาณในลักษณะอย่างเนี้ย
ครับผม
ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่นะ
เห็นด้วยครับเพราะว่ามันเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีว่าตัวเลขมันก็เป็นสิ่งที่ดีการเสียชีวิตน้อยเพราะว่าเกิดจากว่าเชื้อไม่รุนแรงหรือว่าการเราฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับผมแต่ ผมว่าณตอนนี้นะครับรัฐบาลต้องส่งสัญญาณให้ถูกอย่างที่คุณวิษณุว่าเรื่องตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับคงต้องตัดออกไปก่อนนะฮะผมว่าตอนนี้ต้องมานับตัวเลขผู้ติดเชื้อจริงๆเนี่ยว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะการติดเชื้อเนี่ยมันก็ทำให้กิจกรรมต่างๆไม่ว่ากิจกรรมทางสังคมหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้
ครับ ครับ
นะฮะอย่างวันนี้ที่คุณวิษณุบอกก็เห็นได้ชัดนะครับว่าทางประชุมสบคเนี่ยไม่มีมาตรการอะไรที่ผ่อนคลายเพิ่มเติมเลยนะครับผมจากก่อนนะอันนี้ที่จะบอกว่าจะมีเริ่มมีอาจจะมีผ่อนคลายเพิ่มขึ้นก็ไม่มีผ่อนคลายเลยแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลกังวลและกังวลกับตัวเลขที่ติดเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยครับผมนะครับผมก็เลยทำให้ไปต่อไม่ได้ประเด็นก็คือว่า มีการมองว่าถ้า 15,000 แล้วก็มันทรงอยู่ 15,000 แล้วก็มันไม่ลดหรือมันลดช้าเนี่ยนะครับคุณวิษณุ
ครับ
ตัวเลขสะสมมันก็จะเยอะนะครับผม นะครับผม อย่างศูนย์วิจัย กรุงศรีเนี่ยเขาคาดว่ามันจะไปคลี่คลายเอากลางปีนะครับแต่ถ้ากลางปีมันไม่คลี่คลายอีกเนี่ยโอ้โหมันก็น่าเป็นห่วงนะครับ
ครับ ครับ
คุณวิษณุเพราะว่า
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว10 จังหวัดที่มีการติดเชื้อสูงสุดเนี่ยนะกรุงเทพมหานครวันนี้
ครับ
3,000 กว่ารายนะยังมากสุด
โอ้โหเยอะเยอะนะครับคุณวิษณุ
ฮะ
ครับ
สมุทรปราการก็979รายชลบุรี785รายนนทบุรี615ราย
อ่าฮะ
นะครับภูเก็ต412รายสมุทรสาคร347รายนครปฐม318รายราชบุรี314รายปทุมธานี302รายและนครศรีธรรมราช297ราย นี่คือหมายถึงว่า10จังหวัดเนี้ย
ครับผม
จะต้องดำเนินการควบคุมไม่ได้นะเพราะว่า
อ่าฮะ
ถ้าไปดูใน8จังหวัดนำร่องท่องเที่ยวนะ
ครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันระลอกมกราคมนะคือวันที่1ถึง11กุมภาพันธ์1มกราจนถึง11กุมภาเนี่ยนะครับรายงานผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ย 5,400 ราย400 กว่าราย
ครับ
ส่วน18จังหวัดที่มีพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวมีผู้ติดเชื้อ 3,729 รายเมื่อรวมทั้ง26จังหวัดเห็นว่าเป็นพื้นที่สีฟ้า
อ่ะ
ซึ่งมีมาตรการต่างๆให้ผ่อนคลายและมีการจำหน่ายสุรารวมถึงเปิดร้านต่างๆได้จึงเรียกว่าผ่อนคลายกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อรวม2พื้นที่นี้แล้วมีจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่า
อืม
15,000 ราย
อ่าฮะ
นี่และตัวเลขจากตรงนี้
อ่า
8,000 รายเท่ากับว่าเกือบ 50% ครึ่งหนึ่งของการติดเชื้อรายวันจากพื้นที่เหล่านี้ก็คือว่าจะเห็นว่าพื้นที่สีฟ้าคือเรื่องการผ่อนผันมีการจำหน่ายสุราได้อะไรได้เนี่ยติดระนาวเลยถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ก็ ก็เห็นได้ชัดนะฮะว่าพื้นที่ผ่อนคลายเนี่ยก็แสดงว่ามาตรการผ่อนคลายเนี่ยนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยการติดเชื้อเยอะ
ครับ
อย่างกรุงเทพ 3,000 นี่ผมถือว่าเยอะมากนะครับคุณวิษณุถ้าย้อนไปก่อนปีใหม่นะครับเรากดกรุงเทพเนี่ยสามารถกดเหลือได้แค่พันไม่เกินพันคนแล้วนะครับ
ครับ
ตอนช่วงที่การติดเชื้ออยู่ที่ประมาณ 7,000 8,000 อะไรช่วงนั้นนะครับ ของกรุงเทพเนี่ยอยู่พันโอ้แค่ช่วงเดือนเดียว
10 อันดับเขตที่พบในกรุงเทพที่มากนะครับไล่ไปตั้งแต่เขตสายไหม150คน
ครับ อือฮึ
ป้อมปราบศัตรูพ่าย143คนบางกอกน้อย127คนดินแดง102คน บางพลัด86คน บางแค85ละคนนะครับราชเทวี83คนบางเขน70ปทุมวัน63และตลิ่งชัน61ราย
อืม
นี่ไม่ใช่ธรรมดานะกรุงเทพติดวันละ 3,000 เนี่ย
3,000ผมว่าเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงมากครับคุณวิษณุเพราะว่าโอมิครอนเนี่ยกระจายตัวได้ไวนะครับผมแล้วก็อย่างที่คุณวิษณุเคยพูดมาตลอดว่าณขณะนี้การตรวจสอบโรคเนี่ยแทบจะ ล้มหายตายจากไปแล้วนะครับ คือตอนนี้ครับการตรวจสอบโรคเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมว่าใครไปพบใครใครยังไงนะครับผม
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วว่าใคร
การสอบสวนโรค ไม่ได้เน้นแล้วนะครับ
ไม่ คือพูดง่ายๆใครติดก็ดูกันนะครับผมต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับประเมินตัวเองนะครับผม
ทีนี้เนี่ยใครติดก็ไปตรวจ ATK นะฮะ
อ่า
ถ้าเป็น ATK ถ้าไม่ได้แดงก็ไม่ไปตรวจ RT-PCR อีก
ครับผม
ก็เลยไม่รู้ติดหรือไม่ติดไปควบคุมกันเอาเอง
ครับ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนว่ามีมาตรการอีกมาตรการหนึ่งนะวันนี้ที่คุณหมออุดมคชินทรนะครับที่ปรึกษาสบคเองเนี่ย
ครับ
บอกว่า เนี่ยมันก็มีที่แนวคิดที่จะต้องยกเลิกโรคโควิด -13 ออกจากยูเซปหรือการให้บริการเจ็บป่วยฉุกเฉินกรณีวิกฤตที่มีสิทธิ์ทุกที่ แล้วให้ไปใช้สิทธิตามหลักประกันสุขภาพของแต่ละบุคคลบัตรทองบัตรประกันสังคมและบัตรสวัสดิการข้าราชการจะเริ่มในวันที่1มีนาคมนี้
ครับ ครับผม
ก็คือหมายความว่าเดิมเนี่ยถ้าเราติดโควิดถูกไหมเราสามารถที่จะไปใช้บริการไหนโรงพยาบาลไหนก็ได้ถูกไหม
ครับ ครับ
และก็มีสิทธิ์หมดแต่ต่อไปเนี่ยมันให้ยึดตามแต่ละคนละอย่างเช่นคุณเกลี้ยงคุณ มีบัตรทอง
ผมอยู่ฮะ
คุณก็ไปใช้บัตรทองมีบัตรประกันสังคมก็ไปใช้ประกันสังคมใครมีบัตรสวัสดิการข้าราชการก็ไปใช้บัตรสวัสดิการข้าราชการ
อ่า อ่า โอ้โห
อันเนี้ย
ครับผม
จะทำให้ทุกคนดูเหมือนว่า ไม่ได้แบบเป็นโรคที่ต้อง รัฐต้องช่วยเหลือแบบฟรีหมดแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ครับผมไอ้ปีนั้นผมว่ามันก็ส่วนหนึ่งนะครับว่ารัฐแต่ว่าการที่รัฐบาลมาไม่ให้ฟรีในช่วงนี้ ในช่วงที่โควิดมันกลับมาระบาดรุนแรงอีกรอบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันต้องคิดดูให้ดีนะครับหนึ่งก็คือว่า ช่วงที่ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากค่าครองชีพจากอะไรแล้วก็ต้องมาเจ็บป่วยจากโควิดที่ จากที่รัฐบาลต้องบอกรัฐบาลก็ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาล คุมได้ไม่ดีนะครับผม แล้วก็รัฐบาลก็มาโยนภาระกลับให้กับประชาชนนะครับนะฮะแทนที่จะ
นี่คุณ หมออุดมเนี่ยคชินทรเนี่ยบอกว่า
ครับ
ต้องยอมรับรัฐบาลรับรองภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวแล้วว่าต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก หลายประเทศนะโดย้เฉพาะต่างประเทศเนี่ยเหมือนประเทศสวีเดนเนี่ยนะครับยกเลิกกฎหมายควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดไปเกือบทั้งหมดแล้ว
โอ ครับผม ครับผม
เนื่องจากไม่มีงบประมาณเพียงพอในการดูแลผู้ป่วย
โอ้ครับ
ทั้งที่เป็นประเทศร่ำรวยกว่าไทย ส่วนตัวจึงเห็นว่าควรช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ และตอนนี้ต้องทำใจเพื่อเปลี่ยนผ่านเพื่อให้เป็นโรคประจำถิ่นให้ได้ นี่ไงคือ
อ๋อ
คุณหมออุดมคชินทร์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เหมือนผลักดันแล้วบอกว่าให้ไปใช้สิทธิ์ตามสิทธิ์ของแต่ละคนไม่ใช่เหมารวมว่าพอเป็นโควิดแล้วต้องรักษาอย่างเท่าเทียม
อ๋อ อ่าฮะผมว่าประเด็นนี้จะกลายเป็นประเด็นร้อนเป็นประเด็นดราม่าต่อมาในอนาคตนะครับถ้ามีผลใช้ทันทีนะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งค่าใช้จ่ายก็จะ ตกภาระไปอยู่กับผู้ที่
แม้วันนี้บางส่วนเนี่ยประชาชนเขาก็คือถ้าไปตรวจบางส่วนเขาอาจจะจ่ายเองนะแต่ว่าถ้ารักษาเนี่ยเขาใครที่มีประกันอยู่เนี่ยนะประกันก็ไม่ไหวแล้วนะตอนนี้นะประกันก็เหนื่อยแล้วนะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ แม่แล้วอย่างนี้เดี๋ยวรัฐบาลเองมา
คือ
ออกตัวว่าตัวเองไม่ไหวนี่แล้วประกันเขาไม่ไหวเนี่ยเขาก็อ้างได้นะครับ
นี่แหละมันก็จะเป็นปัญหาแล้วคุณเกียรติศักดิ์จะมั่วกันไปหมดแล้ว
ใช่ครับผมก็ดูว่าจะนั่นไปหมดแล้วก็ การรักษาตัวที่ไหนก็ได้เนี่ยมันก็มีผลดีนะครับคือมันช่วยเรื่องการเคลื่อนที่ที่น้อยลงนะครับผมมองว่ามันช่วยเรื่องการเคลื่อนที่ที่น้อยลง
คือถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นหลักลักษณะว่า ไปให้ใช้สิทธิ์เฉพาะตัวเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะมีการ เขาเรียกว่าถีบผู้ป่วย ออกไปจากระบบการศึกษาการรักษานะเช่นพอไปตรวจไม่รับทันทีเอาเดี๋ยวอันนี้คุณไม่ได้มีสิทธิ์โรงพยาบาลนี้เอาไม่รับนะอย่างนั้นอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ ทำไม
ทีนี้จะชุลมุนวุ่นวายนะดู
ใช่ครับ ใช่ผมเห็นด้วยจะชุลมุนวุ่นวายแล้วก็เดินทางไปเดินทางมาแทนที่จะกลายเป็นการควบคุมโรคกลายว่าเขาก็กลายเป็นผู้แพร่เชื้อโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ
คือตอนนี้ผมว่านะยังไม่ควรพูดถึงประเด็นนี้เพราะว่าโรคกำลังระบาดซ้ำระบาดหนักกว่าเดิมอีก
นะครับเขาก็ เห็นด้วย
อัตราการติดมันสูง
ใช่ครับ
อันเนื่องมาจากว่าเราเนี่ยผมว่าส่งสัญญาณในเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการเนี่ยไม่ตรงสถานการณ์เนี่ยคือเหมือนผิดเนี่ยอย่างเช่นเราให้เด็กไปโรงเรียนแบบออนไซต์
อ่าฮะ
คือเข้าใจว่าระบบการเรียนเนี่ยนะครับตอนนี้มันมีปัญหาเยอะล่ะแต่ว่า ปัญหาของมันก็คือว่าการเปิดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราไปให้เด็กไปโรงเรียนในช่วงที่ใกล้จะสอบ ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะคือนี่อีกเดือนเดียวก็จะสอบแล้วแต่ว่าทางกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
ไม่ได้เตรียมการอะไรเลยก็คือให้เปิดก็เปิดแบบออนไซต์เลย
ครับ
ปรากฏว่าเด็กไปติดกันเต็มคลัสเตอร์จากโรงเรียนนี่แหละที่ทำให้มันแพร่กระจายหนักเข้าไปกว่าเดิมอีก
ใช่ ใช่เป็นคลัสเตอร์หนึ่ง
อีกเดือนเดียวจะสอบอยู่แล้วให้เด็กไปโรงเรียน ซึ่งผมว่าถึงเวลาเนี่ยพอเด็กติดกันเยอะอย่างเงี้ยแล้วเด็กไม่ได้สอบจะทำยังไง
ครับผม อ่านั่นแหละครับผม
คือมันควรจะเตรียมการแล้วถ้าสมมุติว่า
ก็
เปิดเทอมปุ๊บให้เด็กไปก็ยังพอได้นะคุณเกียรติศักดิ์นะแต่เนี่ย
ครับ
อีกไม่ถึงเดือนอีกเดือนเดียวเนี่ยจะสอบอยู่แล้วเนี่ย ทำไมถึงให้เด็กต้องไปโรงเรียนแล้วเนี่ยถ้าลามติดกันไปมั่วอย่างนี้แล้วมันสอบไม่ได้จะทำยังไง
ครับ
คือดูเหมือนว่ารัฐบาลไม่ได้มีนโยบาย ในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องการเรียนการสอนเลยนะ พูดกันแต่ว่า onsite ไม่ onsite ต้องเปิดโรงเรียนออนไลน์ไม่ออนไลน์คือพูดอย่างเงี้ยไม่มีระบบในเรื่องของการไปรองรับปัญหาที่เกิดขึ้นเลยไม่มีการจัดการอะไรเลย
นะ ครับผม
จนกระทั่งว่าเปิดเอาอยากให้เปิดอยากสร้างความมั่นใจก็
ครับ
onsite onsite
เปิด อ่ะฮะแล้วก็ติดกัน
ไม่มีระบบอย่างอื่น
นะครับแล้วก็ติดกันนะครับผม
ฮะ
แล้วก็ เป็นคลัสเตอร์อย่างที่คุณวิษณุว่านะครับผม อ่าฮะอันสิ่งที่ต้องจับตาต่อไปนะคุณวิษณุผมว่าเดือนเนี้ยเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้ารัฐบาลไม่สามารถกดตัวเลขลงได้นะฮะซึ่งก็แนวโน้มก็คงกดไม่ได้หรอกเพราะอย่างที่เราคุยกันอย่างที่คุณวิษณุว่าพูดมาย้ำมาตลอดหนึ่งคือระบบการติดตามโรคการตรวจสอบโรคนี่ล้มเหลวไปหมดแล้วไม่ทำแล้วนะครับ การตรวจเชิงรุกผมว่าแทบไม่มีแล้ว การตรวจเชิงรุกตอนนี้ก็คือต่างคนต่างตรวจเองนะครับผมเพราะว่าถ้าการตรวจเชิงลึกเนี่ยก็น่าจะช่วยได้นะครับก็เป็นมาตรการหนึ่งที่น่าจะช่วยได้แต่รัฐก็ไม่ได้ทำเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ก็ด้วยเหตุผลที่ผมว่า ผมมองว่าตรวจเชิงลึกเนี่ยเชิงรุกเนี่ยถ้าตรวจยังไงก็เจอเยอะนะครับคงยอดคงพุ่งไปหลายหมื่น
คือผมว่าตอนนี้เหมือนรัฐบาลเองเนี่ยมันล้านะ
ครับ
คือไม่มีสมาธิในการแก้ไขปัญหาของประเทศนะเวลาเนี้ยพูดตามตรงเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเสถียรภาพรัฐบาล ดูเหมือนว่าการประชุมก็เหมือนกันนะนายกเนี่ยวันนี้พูดนะหลังประชุมสบคเนี่ยนะบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องสำคัญของสบค
อ่า ครับ
มีมาตรการต่างๆมารายงานความก้าวหน้าในทุกมิติทั้งในเรื่องของการเปิดประเทศของเราไม่ว่าจะเป็นมาตรการใดก็ตามทุกอย่างมีสถานการณ์แนวโน้มที่ดีขึ้นนี่นายกยังภูมิใจอย่างนี้อีกทำให้เกิดประโยชน์กับการประกอบการต่างๆมากมาย
ใช่
สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องมาระวังการแพร่ระบาดถึงแม้ว่าจะไม่รุนแรงก็ตามจะเห็นว่าตัวเลขอาจจะติดเชื้อมากขึ้น แต่ตัวเลขคนที่มีอาการหนักก็ลดลงเนี่ยสถานพยาบาลก็สามารถเตรียม มาตรการรองรับไว้ได้เพียงพอเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ขอทุกคนอย่าตื่นตระหนก แต่ถ้าทุกคนไม่ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้เดิมแล้ว มันก็จะมีอันตราย คือตัวเลขจะสูงขึ้น อันเนี้ยเป็นไปตามมาตรการหลักการอยู่แล้ว ของทางการแพทย์ต่างๆเขาประเมินอยู่แล้ว วันนี้มีเน้นในเรื่องของโรงเรียนการท่องเที่ยวการเปิดประเทศซึ่งวันนี้หลายประเทศก็นำแนวทางของเราไปปฏิบัติอยู่เหมือนกัน ผมยังงงว่าประเทศไหนนำแนวทางของเราไปปฏิบัติ
อ่า ผมฟังดูนายกโอ้โหพอขึ้นต้นย้อนแย้งมันย้อนแย้งมากนะครับว่าสถานการณ์ดีขึ้นอันอย่างนี้มันพูดไม่ได้นะครับว่าสถานการณ์ดีขึ้นโอเคผู้เสียชีวิตน้อยลงแต่ผู้ติดเชื้อมันไม่ได้ดีขึ้นเลยแล้วสัญญาณที่ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันเห็นได้ชัดนะครับว่า 15,000 เนี่ยยังไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับมีแนวโน้มที่จะทะลุไป 20,000 ทะลุไป 30,000 ได้นะครับผม
คือมันอย่างเงี้ยคุณเกียรติศักดิ์เราก็เห็นใจนะ
นะฮะ ครับผม
ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขอะไรต่างที่ทำงานกันอย่างหนักเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ย เราดูเหมือนว่านโยบายของภาครัฐเองเนี่ยนะหมายถึงว่ารัฐบาลเองเนี่ยมันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ใช่มาตรการในการแก้ไขปัญหามันเหมือนตามปัญหาแล้วก็มันก็เอาละฉีดวัคซีนเนี่ยเอาฉีดได้ก็แน่นอนอ่ะมันต้องฉีดอ่ะ
ใช่ครับ
วัคซีนสั่งมาแล้วก็แน่นอนมันก็ต้องได้ผลบ้างล่ะถ้ามันฉีดไม่ได้ผลเลยเนี่ย
ครับผม
มันก็ไม่ควรจะฉีดถูกไหม แล้วเนี่ยไอ้เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยผมว่า
ใช่ครับ
มันเป็นเรื่องที่ ทุกคนยอมรับว่ามันต้องฉีดแล้ว
ครับ
เราก็ได้ใช้งบประมาณไปจำนวนมหาศาลในการซื้อวัคซีนสั่งวัคซีนมาเราปรับนู่นปรับนี่ซึ่งผมก็เห็นว่าอันนี้มันต้องทำอยู่แล้วล่ะมันเป็นงานรูทีนที่ต้องทำอยู่แล้วคุณเกียรติศักดิ์
ใช่ใช่ครับผม
แต่ว่ามัน
อ่าฮะ
คือ ทางการแพทย์เนี่ยผมก็เข้าใจนะว่าโอเคให้กำลังใจกันในการทำงานแต่ว่า
อ่าฮะ
ดูเหมือนว่ารัฐบาลเอง มันไม่ได้คิดมาตรการอะไรที่ค่อนข้างจะมา ให้มันดูแบบป้องกันหรืออะไรต่างๆที่มีสัญญาณที่ดีกว่านี้ มันยังดูเหมือนว่า
ครับผม
ยังตามน้ำอยู่อ่ะ
ครับก็เหตุผลหนึ่งก็คือรัฐบาลต้องการเปิดประเทศมันก็เลยเกิดความย้อนแย้งกันคุณวิษณุรัฐบาลก็ถูกกดดันจากนายทุนนะครับผมให้เปิดประเทศได้มันก็อย่างที่คุณวิษณุรายงานตัวเลขก็เห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่าการผ่อนคลายเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มเป็นบ่อกเกิดของการกระจายเชื้อในจังหวัดที่พูดง่ายๆทานเหล้าได้นะครับผม เปิดกิจกรรมได้นะครับผมซึ่งนายกเนี่ยไม่กล้าที่จะย้อนหลังกลับไปนะครับผมเหมือนกับว่าเอาติดเยอะไม่เป็นไรตายน้อยนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าพอติดเยอะถ้ากดไม่ลงนะครับถึงให้มีคนตายน้อยเสียชีวิตน้อย ไปถึงจุดหนึ่งระบบสาธารณสุขก็ จะล้มเหลวเหมือนกันนะครับผมถ้าตัวเลขยังเป็นอย่างนี้ต่อไปคุณวิษณุต้อง ตัวเลขสะสมก็เริ่มเพิ่มเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าผู้หายเนี่ยน้อยกว่าผู้เป็นผู้ติดนะครับผม
ครับ
ฮะแล้ววันหนึ่งถ้ามันพุ่งไปนะครับคุณวิษณุยังมีวันวาเลนไทน์สัปดาห์หน้า
ครับ
นะครับผมแล้วก็ข้ามไปก็จะมีสงกรานต์อีกนะครับผม ถ้า การติดเชื้อพุ่งไปเป็นหมื่นแล้วก็ยังเปิดสงกรานต์ยังปล่อยเที่ยวสงกรานต์อีกผมก็ มองว่าไม่ออกเหมือนกันผมก็บอกตรงๆนะครับผมมองภาพไม่ออกเหมือนกันว่า มันจะไปยังไงต่อไปนะครับผม
ครับ
นะฮะ
อ่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเพียง ให้เห็นภาพสถานการณ์ว่าณเวลานี้เนี่ยโควิดเนี่ย เราชักจะ
กลับมา
คุมไม่อยู่มากขึ้นอีกแล้วและแล้วก็ลุกลามมาพอสมควร คือเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากปีใหม่มาเนี่ยนะเราน่าจะคุมได้ดีกว่านี้คือหมายถึงว่ามันจะพีคจริงๆก็คือก็อาจจะประมาณเดือน
ครับ ครับ
มกรา
ครับ
ปลายเดือนอย่างเงี้ยพีคได้ แต่ว่ากุมภามันน่าจะลดลงบ้างแต่นี่กลายเป็นว่ากุมภามันจะทยอยขึ้นอีกแล้ว
อ่าฮะ คุณภาพ ทยอยขึ้นถูกต้องครับ
ขึ้นมาจากไหนล่ะขึ้นมาจากการที่รัฐบาล
ผ่อนคลาย
ให้เปิดโรงเรียน onsite
ครับ ฮะ
แล้วก็
เปิด ประเทศ
Meet and Go
ครับผม
นะครับอันนี้คือสัญญาณแบบนี้คือเข้าใจว่ารัฐบาลจะหามาตรการไง
นะ
เพื่อมาฟื้นฟูทางด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็สุดแท้แต่ว่า รัฐบาลมันไม่ได้มีมาตรการอย่างอื่นรองรับไงมันมีแต่เปิดก็ปิดไม่เปิดก็ปิดอยู่อย่างเงี้ย
ครับผม
มันถึงควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
ใช่ครับ อ่าฮะ
นะครับ อ่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องยังยอมรับว่าโควิดเนี่ย ถึงแม้ไม่ สัดส่วนการตายน้อยลงนะแต่ว่าอัตราการติดก็ยังสูงและยังเป็นโรคที่ทั่วโลกยังให้มีความสำคัญกันอยู่ฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
คนไทยก็ต้องการ์ดไม่ตกนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แม้จะฉีดวัคซีนแล้วนะฮะ บางคนก็2เข็ม3เข็ม4เข็ม นะครับแต่ถ้าไม่ระมัดระวังโอกาสการติดเชื้อก็ยังมีอยู่นะครับฉะนั้นก็ต้องการ์ดจะตกนะครับอ่ะวันนี้ก็คงเห็นภาพความเป็นห่วงเป็นใยนะเราก็พยายามจะสะท้อนให้เห็นว่าการติดเชื้อเยอะเนี่ย
ใช่
ยังน่ากลัวแม้ว่าสัดส่วนการเสียชีวิตจะน้อยลง
ครับ
นะครับ และการมุ่งเปิดประเทศ นะครับโดยที่ ยังมีผู้ติดเชื้อเข้ามาเยอะเนี่ย มาตรการการป้องกันยังไม่รัดกุมเนี่ยนะครับก็เราก็ยังไม่ค่อยจะเห็นด้วยเท่าไหร่รัฐบาลควรมีวิธีอย่างอื่น
ครับ ครับ
ในการที่จะ ฟื้นฟูหรือหารายได้ของประเทศ
ครับ
รวมถึง การเปิด ในโรงเรียนการเปิดโรงเรียนแบบออนไซต์นะครับก็ น่าจะมีวิธีการอย่างอื่นมาเสริมเพื่อให้ เด็กนะครับได้ไปโรงเรียนหรืออะไรก็สุดแท้แต่ที่จะมาตรการในการสอน ให้เด็กได้รับ ความรู้นะครับมาตรการที่เท่าเทียมกันนะครับในการที่ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำในด้านการศึกษาเพราะว่าในปี2ปีนี้ต้องยอมรับว่า มันหนักหน่วงจริงๆสำหรับเรื่องของการเรียนนะครับที่เด็กเล็กนะครับ
ครับ
เด็กอนุบาลก็ดีเด็กมัธยมก็ดีประถมก็ดีอันเนี้ยมันก็เป็นปัญหานะเพราะว่าอยู่ที่กับที่บ้านเรียนออนไลน์ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่า รัฐก็ควรจะมีหาวิธีการที่ดีกว่านี้นะคุณเกียรติศักดิ์
ครับผม
ไม่ใช่มาให้เด็กไปโรงเรียนตอนใกล้ปิดเทอมอย่างเงี้ยมันไม่สมเหตุสมผลอยู่นะเพราะใกล้จะสอบแล้วถ้าสอบไม่ได้ขึ้นมาจะเป็นยังไงอีกมันยิ่งเข้าไปใหญ่
ครับผม ครับ
อ่ะทั้งหมดนี้นะครับก็
ครับผม
คงจะได้เห็นภาพกันนะครับอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วครับ พบกับเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story